ตบแรงๆดึงถอยหลัง อ่ะพร้อมยิงนะ พร้อมเมื่อไหร่ยิง เลือกก่อน
ถูกไหมอ่ะ ถูกไหม
อ่ะเล็งที่ตรงกลมๆใหญ่ๆเอากลางลำตัว
จับถูกปะ
ถูกแล้วถูกแล้ว
อืม
อย่าอย่าเพิ่งลูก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 แจงไม่ใช่ปล่อยปล่อยปล่อย อ่ะถือ
ใช่ปะ
พอแล้วพอแล้วดึงไปแล้ว เสร็จแล้วปลดแม็ก
อืม
ปลดแม็ก
อันไหนอ่ะ
นั่นแหละปุ่มนี้
หูอื้อเลยอ่ะ
ลองหน่อยให้ให้ครูลองสักนัด
ไปเก่งกระตุกกล้ามเนื้อ
หนึ่งสอง
ใช่ครับ ค่อยๆไปเพราะกระตุกมันนิดเดียว
หนึ่งสองสาม
ใช่ครับ ซึ่งมันต้องมีสมาธิสูง
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม โอเค
โอ้โหโคตรเท่
สวัสดีค่ะวันนี้อยู่กับ Empire State นะคะ วันนี้เราก็จะพามารีวิวสนามแข่งบอลนะคะ ที่ชัยนาทกับหมอนทองวิทยาค่ะนะคะ ก็จะเป็นที่นี่เลยค่ะ ไม่ใช่ที่แข่งนะคะ ที่เขาซ้อมกันนะ ลานสีเขียวกว้างมากเลยค่ะ ไม่ได้มีแค่สนามเดียวนะคะ มีถึง สามสิบ สนามค่ะ ดูสนามที่ สิบสาม ก่อนนะคะ จะมีรอให้ชัยนาทกับ หมอนทองวิทยากระโดดด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นที่ลุกนั่งของหมอนทองวิทยา กับชัยนาทนะ